ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกใกล้จะกลับมาทำการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ หลังจากเบรกทีมชาติไป สอง อาทิตย์ รอบนี้มันช่างเงียบเหงาซะเหลือเกิน คอนเทนต์ก็ไม่รู้จะทำอะไรเลยทีเดียว อย่างไรก็ตาม เดี๋ยวจะกลับมาคึกคักแล้ว เพราะสุดสัปดาห์นี้นะครับ มีศึกวันแดงเดือด ซึ่งเป็นโปรแกรมบิ๊กแมตช์ประจำพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ แปด ที่สนามแอนฟิลด์นะครับหงแดงลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับการมาเยือนของคู่ปรับตลอดกาลอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เดี๋ยวเราจะทำการกลับมาอัพคลิป แล้วก็มีไลฟ์สดพูดคุยกันอย่างต่อเนื่องนะครับ โอ้โห เป็นเกมใหญ่เป็นเกมที่ เรียกได้เลยว่าสำคัญมากๆต่อโมเมนตัมของลิเวอร์พูลแล้วก็แมนยูไนเต็ด โดยทีโบกูตัวซึ่งเป็นรุ่นพี่ในนามทีมชาติเบลเยียมนะครับ แล้วก็เป็นเด็กผีด้วย เป็นแฟนบอลแมนยูนะ ชอบมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว ก็เสียดายนะที่วาสนาไม่ได้ต้องกัน ไม่เคย ได้ย้ายมาอยู่แมนยูนะครับสำหรับกูตัว เขาก็เป็นคนบอกกับริโอเองในรายการถ้าเกิดใครจำกันได้นะครับ ที่ไปสัมภาษณ์กันนะว่าตอนนั้นเนี่ยที่มีดาบิดเดคีอาอยู่แล้ว ไอ้คันจะไปเบียดเดคีอาก็ยากใช่ไหมล่ะ ฟุตบอลก็เป็นแบบนี้ โดยทีโบกูตัวนะครับ ก็ สนับสนุนนะให้กำลังใจรุ่นน้องในนามทีมชาติของตัวเองอย่างเซนเนอร์ลัมเมนที่น่าจะได้ประเดิมสนามนะครับ ในเกมแดงเดือดครั้งแรกของชีวิตนะ แดงเดือดครั้งแรกในชีวิตครับของเซนเนอร์ลัมเมนโอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้น ทีโบกูตัวเนี่ยบอกว่าเซนเนอร์เนี่ยเขาเป็นผู้รักษาประตูที่รูปร่างสูงนะ มีความกล้าหาญที่จะออกมาตัดบอลลูกกลางอากาศ เขาดูไม่มีความประมาทเลย เขาไม่กลัวเป็นเด็กหนุ่มที่มีบุคลิกและ character ที่ดี ผมมั่นใจว่าเขาจะทำได้ดีแน่ๆ แต่มันจะเป็นเกมที่ยากสุดๆ และกำลังรอเขาอยู่ในช่วงสัปดาห์นี้ ผมหวังว่าถ้าเขาได้ลงเล่นนะ ทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดี ผมขอให้เขาโชคดี คือที่สนามแอนฟิลด์อ่ะ มันเป็นสนามที่เล่นได้ยากมากนะ บางทีผมก็ควรจะบอกเซนเนอร์ลัมเมน ให้น้องเองไปปรบมือทักทายแฟนบอลเจ้าถิ่นตรงเดอะคอปตั้งแต่ตอนเดินลงสนามก่อนก็ดี <laughs> อันนี้อำเล่นอำเล่น เออ หยอกเล่นหยอกเล่น ตัวผมเองก็จะไปที่นั่นนะ สนามแอนฟิลด์วันที่ สี่ พฤศจิกา เพราะว่าเรอัลมาดริดมีคิวที่ต้องบุกไปเยือนลิเวอร์พูลในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แน่นอนว่ามันไม่ง่าย แล้วผมเดาว่าลิเวอร์พูลก็คงอยากที่จะคืนฟอร์มด้วยการชนะแมนยูให้ได้ หลังจากแพ้มาหลายเกมในช่วงก่อนหน้านี้ สำหรับเลนี่โยโร่นะครับท่านผู้ชม ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ล่าสุด อยู่ในรายชื่อ ยี่สิบห้า คนนะที่เข้าชิงรางวัลโกลเด้นบอยนะครับ ดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปี ซึ่งจะมอบให้แก่นักเตะที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปี ที่ทำผลงานได้ดีที่สุดในลีกของยุโรปนะครับ ก็ทำการประกาศผู้เข้าชิง ยี่สิบห้า คนมาแล้วนะครับ ประกอบไปด้วย นักเตะ ยี่สิบ อันดับแรกจาก Golden Boy Index ทีนี้เนี่ยความน่าสนใจนะครับ อันนี้เป็นรายละเอียดนะสำหรับรายชื่อผู้ที่เข้าชิงรอบสุดท้าย ยี่สิบห้า คนมาจาก สิบสาม ชาตินะครับ โดยมีฝรั่งเศสกับอังกฤษเป็นผู้นำนะที่มีผู้เข้าชิงมากที่สุด ชาติละ ห้า คน แล้วก็ตามมาด้วยสเปน อิตาลี โปรตุเกส และตุรกี ชาติละ สอง คน โดยลีกที่มีนักเตะดาวรุ่งติดโผเข้าชิงมากที่สุดนะครับ อันดับที่หนึ่งคือพรีเมียร์ลีกอังกฤษ มีทั้งหมด เก้า คนด้วยกัน รองลงมานะครับ คือลาลิก้าสเปนกับลีกเอิงฝรั่งเศสเท่ากันที่ สี่ คน แล้วก็มีลีกโปรตุเกส สาม คน ในขณะที่ สอง สโมสรที่มีรายชื่อนักเตะเข้าชิงมากที่สุดคือปารีสแซงต์แชร์แมงกับเรอัลมาดริด ซึ่งก็ต่างมีนักเตะเข้าชิงด้วยกัน สาม คนนะ และทั้งหมดนะครับก็อยู่ในกลุ่มท็อป สิบ ของการจัดอันดับ โดยในอดีตที่ผ่านมานะครับก็เคยมีนักเตะแมนยูไนเต็ดรับรางวัลโกลเด้นบอยมาแล้ว อาทิเช่นเวนรูนี่ น้องแอนแอนเดอร์สัน แล้วก็นิวอองรีในเวลานั้นอองโทนี่มาซิยาว ก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าโยโรจะติดอันดับที่เท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดจะให้ได้โกลเด้นบอยเลยอ่ะเป็นไปได้ยาก เพราะมีตัวเต็งมากกว่าหลายคนเหมือนกัน อาทิเช่นยุนดิส ดาวรุ่งเดอะแบกของยูเว่ แต่ตัวเต็งที่เรียกได้เลยว่ามาแรงแซงทางโค้งที่สุดนะครับ จากการที่ปีนี้ลามินยาเมาไม่เข้าเกณฑ์ใช่ไหม เพราะว่าเคยได้ไปแล้วอ่ะตัดยาเมาออกไปไม่มีชื่อ เต็งหนึ่งก็คือดูเอครับ ผลงาน performance ส่วนตัว รวมถึงความสำเร็จกับฤดูกาลที่แล้วนะครับ ทางต้นสังกัดอย่างปารีสแซงต์แชร์แมง ก็เลยไม่แปลกที่เขามีสิทธิ์และก็มีโอกาสสูงมากที่จะได้รับรางวัลนี้ แล้วก็ปิดท้ายข่าวต้นคลิปกันด้วยเจมส์การ์เนอร์นะครับท่านผู้ชมมีรายงานจากแกมไบลี่ของ เก้าสิบ มิลนี่เป็นแนว gossip สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรับทราบถึงสถานการณ์ของเจมส์การ์เนอร์ดีอยู่แล้ว สโมสรยังคงมีข้อมูลแล้วก็จับตาดูนักเตะที่เคยเติบโตจากโรงเรียนลูกกอกขนองอะคาเดมี่ของตัวเองโดยตลอด ในเวลานี้เขาถือว่าเติบโตแล้วก็ทำผลงานได้ดีเป็นพิเศษ ตามรายงานที่แกมไบลี่นะครับได้รับมา ได้รับคำชื่นชมอย่างมาก จากทีมฝ่ายสรรหานักเตะของสโมสร มีฤดูกาลที่ดีกับทางเอเวอร์ตันนะครับภายใต้การคุมทีมของเดวิดมอยและฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นนี้ทำให้การ์เนอร์ไม่แปลกที่อาจจะเป็นเป้าหมายของหลายสโมสรนะครับ และรวมถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วย ซึ่งก็น่าจะมีการพิจารณา list เอาไว้เป็นรายชื่อ แต่มันจะเป็นรายชื่อบนๆหรือ list เอาไว้เฉยๆ ก็ต้องมารอดูกันในอนาคตข้างหน้า ผมจำได้เลยนะครับ ช่วงที่เจมส์การ์เนอร์อยู่กับแมนยูไนเต็ดเนี่ย เป็นหนึ่งในนักเตะที่ ได้รับเสียงเชียร์แล้วก็ การเอาใจช่วยจากแฟนๆเนี่ยเยอะมาก เพราะเป็นลูกกรอกขนองใช่ไหม เป็นเด็กอะคาเดมี่เติบโตขึ้นมา แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถสอดแทรกขึ้นทีมชุดใหญ่ได้นะครับ แต่โอกาสเนี่ยผมรู้สึกว่าก็ยังยากอยู่นะ ยังดูน้ำหนักเนี่ย รายชื่อมันไม่เท่ากับ ตัวเลือกเป้าหมายของสโมสร อย่างเช่น คาร์ลอส บาเลบ้า อดัม วอลตัน เอลิส แอนเดอร์สัน ซึ่งรายชื่อของสามคนนี้จะอยู่ตามหน้าสื่อมากกว่า สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ คลิปสรุปข่าวประจำวันหวยออก สิบหก เดือน สิบ ปี สองห้าหกแปด ในใครถูกหวยบ้าง มาจัดกันได้นะครับ เครื่องเล็มขนน้องชายไข่กูมิ่ง การันตียอดขายอันดับหนึ่งของไทยบทปัญหาขนรุงรัง ทิ้งช่องทางการสั่งไว้ที่ description แล้วก็ปักหมุดคอมเมนต์วิดีโอ YouTube ด้านล่าง ฝากเครื่องไข่ Trimmer แล้วก็ไข่ cleanser ไว้ด้วยนะครับ cleanser ล้างน้องชายจากแบรนด์ไข่กูมิงก็มีสองสูตรนะครับ สูตรอุ่นกับสูตรเย็นไปจัดกันได้เลย ดูแลผิวน้องชายนุ่มชุ่มชื้น เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ฝากกันไว้ด้วยนะครับ ผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ไข่กูมิง สแกน คิว อาร์ Code และโดดเด่นไปกับ All New Suzuki Fronx Get Ready for the New Icon สิทธิพิเศษเฉพาะคุณ รับไปเลยบัตรน้ำมัน สามพัน บาท สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนภายใน ยี่สิบสี่ กันยายน สองห้าหกแปด และรับรถภายใน สามสิบ พฤศจิกายน สองห้าหกแปด Go with you by Suzuki ทุกประตูสู่ชัยชนะขับเคลื่อนไปกับ Suzuki เมื่อสักครู่นี้พูดถึงชื่อของคาร์ลอส บาเลบ้าใช่ไหมครับ ก็มีข้อมูลจากโรมาโน พูดถึงจุดยืนของสโมสรไบรตันในการขายคาร์ลอส บาเลบ้า โรมาโนบอกว่าสิ่งที่ผมสามารถบอกพวกคุณได้ตอนนี้นะ คือไบรตันเนี่ยยังคงยืนยันจุดเดิมว่า ไม่ขายคาร์ลอส บาเลบ้าในตลาดมกราคมหน้าหนาวนี้ คือไบรตันเนี่ยไม่ต้องการปล่อยเข้าไปนะในช่วงตลาดมกราคม และการย้ายทีมจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีข้อเสนอที่มันบ้าคลั่ง Crazy Bid ถูกยื่นเข้ามา หรือไม่งั้นนักเตะก็ต้องพยายาม ที่จะดิ้นรนในการย้ายทีมไปแจ้งความจำนงว่าเขาต้องการย้ายอ่ะขอขึ้นบัญชีย้าย ก็ต้องพยายามทำทุกวิถีทางอ่ะ ต้องมีข้อเสนอเงินที่เยอะแล้วก็บาเลบ้าต้องขอย้ายทีมเองด้วยอย่างไรก็ตามสถานการณ์ในช่วงตลาดซัมเมอร์มันอาจจะแตกต่างกันออกไป เพราะไบรตันเนี่ยเชื่อว่าแมนยูไนเต็ดยังคงให้ความสนใจและจะกลับมาอีกครั้ง แล้วก็รวมถึงความสนใจจากสโมสรอื่นด้วย ก็ต้องมารอดูว่าสถานการณ์ของแมนยูไนเต็ด ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าจะเป็นอย่างไร รูเบน อโมริมเคยผลักดันอย่างมากให้สโมสรเซ็นสัญญากับคาร์ลอส บาเลบ้า เขามองว่าบาเลบ้าเป็นเป้าหมายที่สมบูรณ์แบบนะสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งในแง่ของ dynamic พลังงานความเข้มข้น ที่จะเข้ามาช่วยพื้นที่แดนกลาง ทักษะและก็ศักยภาพรวมถึงความคุ้นชินกับพรีเมียร์ลีกถึงแม้อายุจะน้อยอยู่นะแต่ก็มีประสบการณ์เล่นในพรีเมียร์ลีกมาแล้วไง เขาถูกมองว่าเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมนะ แล้วก็น่าจะ perfect ทั้งตัวผู้จัดการทีมอย่างอโมริมเอง แล้วก็กับสโมสรแมนยูไนเต็ดโปรเจกต์ฟุตบอลระยะยาว แต่ตอนนี้ฟอร์มของบาเลบ้าตกมากเลยนะครับ ผมก็เลยอยากมาถามเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ในคลิปนี้เล่นๆว่า คือบาเลบ้าเนี่ยฟอร์มตกเพราะว่าถ้าเกิดเราจะมองนะ พอเขาเสียจุย สมาธิเขาไม่ได้โฟกัสอยู่กับการทำผลงานให้ดีนะ อกหัก ที่ไม่ได้ย้ายมาอยู่แมนยูไนเต็ด สมมุติถ้าในอนาคตบาเลบ้าย้ายมาอยู่แมนยูแล้วเกิดมีข่าวกับทีมอื่น เจ้าตัวอยากย้ายแต่แมนยูขวางไม่ให้ย้ายทีม น้องมันจะสมาธิหลุดฟอร์มตก แบบที่เป็นอยู่ปัจจุบันไหมหรือเป็นเฉพาะที่กับไบรตันตอนนี้ เพราะว่าแมนยูคือทีมที่ฉันรัก ฉันต้องการย้ายมาอยู่แมนยูไนเต็ด พอฉันเตรียมตัวที่จะย้ายแล้ว ฉันพลาดไป มันก็เลยหนักกับบาเลบ้ามากๆ แบบสะเทือนจิตใจอะไรแบบเนี้ย คือถ้าเกิดเป็นทีมอื่นสนใจแล้วไม่ได้ย้ายอ่ะ อ่า มันก็ไม่เป็นไรอ่ะ แต่พอเป็นแมนยูแล้วไม่ได้ย้ายมันเลยเป็นแบบนี้เออ ทุกคนคิดว่าไงครับ คอมเมนต์มาคุยกันได้นะ คือตอนนี้มันก็มีหลายๆกระแส มีทั้งคนที่อยากให้บาเลบ้าเรียกฟอร์มกลับมาก่อน แต่ถ้าเกิดเรียกฟอร์มกลับมาก่อน ค่าตัวก็แพงเหมือนเดิมนะ เออ คือถ้าเกิดเป็นฟอร์มแบบเนี้ย ค่าตัวก็จะถูกลงไง ค่าตัวก็จะลดลง ก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับสถานการณ์ของคาร์ลอสบาเลบ้า แต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าแมนยูอ่ะยังคงสนใจอยู่เหมือนเดิม นอกเหนือจากคาร์ลอสบาเลบ้าแมนยูไนเต็ดก็มีข่าวกับเอเลียตแอนเดอร์สันนะครับ แต่ข้อมูลนี้มาจากอินดี้ไกล่านะครับ ที่เป็นสำนักข่าวฟังหูไว้สักห้าสิบหูนะ นั่งเทียนซะเยอะเหมือนกัน พี่อินดี้เนี่ยบอกว่าผู้บริหารของแมนยูไนเต็ดได้มีการติดต่อพูดคุยกับ ซี ไอ เอ Stella นะครับ ที่เป็นตัวแทนของเอเลียตแอนเดอร์สันเพื่อพยายามพูดคุยอธิบายแผนงานโปรเจกต์ฟุตบอลวิสัยทัศน์ระยะยาวของสโมสร ให้กับตัวแทนนักเตะรายนี้นะครับผมได้รับทราบนะ โดยแมนยูไนเต็ดเนี่ยมองว่าเอเลียตแอนเดอร์สันนะครับ จะเป็นอนาคตของทีมชาติอังกฤษ แล้วก็รวมถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างแน่นอน แล้วก็มีโอกาสเหมือนกันที่อาจจะย้ายออกจาก Nottingham Forest ไม่ว่าจะเป็นในช่วงตลาดมกราคมหรือว่าในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า น่าจะเป็นนักเตะที่เนื้อหอมมากเลยครับ คือตอนนี้ฟอร์มการเล่นของ Forest เนี่ยไม่ค่อยสู้ดีก็จริง แต่หนึ่งในนักเตะที่ผลงานสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็เป็นนักเตะที่มีศักยภาพสูงมาก ก็คือเอเลียตแอนเดอร์สันนี่แหละ ทีนี้มากันที่เรื่องของเมสันเมาส์นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลข่าวแล้วก็การวิเคราะห์จากสตีเฟนเลสตันของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิว เชื่อว่าเมสันเมาส์จะถูกส่งลงสนามเป็นตัวจริง ในเกมที่บุกไปเยือนหงแดงลิเวอร์พูลเท่ากับว่า front three ในวันนั้นจะเป็นเมาส์ เอมเบโมแล้วก็เบนจามินเชสโก ตามหน้าปกคลิปเราเลยนะครับในคลิปนี้ ถึงแม้ว่าแฟนบอลบางส่วน จะมองว่าเมาส์เนี่ยเป็นนักเตะสถานะลูกรักของรูเบนอโมริม ถึงได้ถูกส่งลงสนามในช่วงที่ผ่านมา แต่ความเป็นจริงนะครับเมสันเมาส์ได้ลงเล่นเพราะว่าเป็นนักเตะที่เข้ากับระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง วิธีการเล่นของอาโมริม ด้วยคุณภาพการ pressing และพลังงานที่เขาสามารถนำมามอบให้กับทีมได้ คือทำให้ ภาพรวมของแมนยูอ่ะ ดูกระชับมากขึ้นในจังหวะที่ต้องเป็นฝ่ายเล่นเกมรับ ไม่ได้ครองลูกฟุตบอล เมาส์จะพยายามวิ่ง cover พื้นที่ พยายามช่วยเติมพลังงาน ทั้งในแดนสามนะครับ จังหวะ press สูง แล้วก็แดนสองในจังหวะที่ลงมาช่วยคู่มิดฟิลด์ตัวกลาง ในบทสัมภาษณ์หลังจบเกมนะครับ เมสันเมาส์ยอมรับได้ว่าเขาอ่ะมองว่าตัวเองเป็น นักเตะที่เร่งปฏิกิริยาในการ pressing ของทีม เมสันเมาส์นะครับมีโอกาสได้ลงสนามเป็นตัวจริงแทนที่ของมัทธิวคุนย่าในเกมเจอกับซันเดอร์แลนด์แล้วก็ตอบแทนนะครับความไว้เนื้อเชื่อใจของอโมริมด้วยการสอดเข้าไปรับบอลจากลูกเปิดคอร์สของเอมเบโมแล้วก็จบสกอร์เข้าไป ซึ่งถ้าเกิดอโมริมเลือกใช้งานเมสันเมาส์ คุนย่าก็ต้องเป็นตัวสำรองอีกเกม ในวันที่บุกไปเยือนที่สนามแอนฟิลด์คือคุณย่าเขายังไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับ ตั้งแต่ย้ายจากวูฟมาในช่วงซัมเมอร์ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีทั้งประตูแล้วก็แอสซิสต์ แต่ฟอร์มการเล่นโดยรวมการคุกคามทางฝั่งซ้ายก็ถือว่าอยู่ในจุดที่แข็งแกร่งมากนะครับเขาเป็นนักเตะที่พาบอลเข้าไปจบสกอร์หรือแม้กระทั่งพยายามสร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อน แต่อย่างที่บอกไปมันขาดเรื่องของผลลัพธ์นะยังไม่มีประตูกับยังไม่มีแอสซิสต์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในสถานการณ์บริบทที่แอนฟิลด์นะครับในเกมบุกไปเยือนลิเวอร์พูลแมนยูไนเต็ดมีโอกาสที่จะเป็นฝ่ายตั้งรับไม่ได้ครองฟุตบอลฟุตบอลก็จะไปอยู่ในการครองของเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลถูกไหมแล้วอาร์เนอร์ชาลอตก็เป็น ฟุตบอลที่พยายามเล่น control ด้วยพยายามคุมจังหวะด้วยในช่วงที่ผ่านมา พลังงานและก็ความขยันของเมาส์จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยนะครับในเกมเยือนนะแล้วก็ จะทำให้ตรงกลางมาดูกระชับมากขึ้นการ drop คุนย่า นั่งเป็นตัวสำรองมันอาจจะเป็นพาดหัวข่าวหน้าหนึ่งได้ง่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเตะที่เพิ่งย้ายมาด้วยค่าตัวมหาศาลแล้วก็สวมหมายเลขสิบของสโมสร แต่ในความเป็นจริงสโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้หงแดงลิเวอร์พูล ก็ประสบความสำเร็จในพรีเมียร์ลีกได้เพราะขุมกำลังเชิงลึก พวกเขามีการสลับเปลี่ยนหมุนเวียนนักเตะเป็นเรื่องปกติ แล้วก็ไม่มีใครตื่นตระหนกนะ เมื่อถึงเวลาที่ต้องนั่งเป็นตัวสำรอง ดังนั้นหากว่าคุนย่าเป็นตัวสำรอง มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับ มันเป็นเพียงการตัดสินใจทางแท็กติกฟุตบอลของอาโมริม เพื่อให้แมนยูไนเต็ดมีโอกาสที่ดีที่สุด ในการที่จะ บุกไปเยือนแอนฟิลด์แล้วมีผลการแข่งขันที่ดีกลับออกมา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ด้วยเรื่องของสภาพร่างกายด้วยคุณย่าไปเล่นกับทีมชาติบราซิลมา ในส่วนของเมสันเมาส์เนี่ยตีกอล์ฟ อยู่กับน้องหมานะครับ แล้วก็คือง่ายๆ ไม่มีโปรแกรมทีมชาติได้พักมาแบบเต็มๆ ดังนั้นนะครับ เขาจึงน่าจะถูกเลือกลงสนามเป็นตัวจริงโอกาสสูงมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลานี้ มารอดูกันครับท่านผู้ชม นี่ก็วันพฤหัส ศุกร์เสาร์แล้วเดี๋ยวก็อาทิตย์ครับ อีกเพียงแค่ สาม วัน เราจะได้รู้ผลการแข่งขันแล้วว่าจบลงอย่างไร ถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนเครื่องเล็มขนน้องชาย KAÏ GROOMING รถยนต์คุณภาพซูซูกิ แล้วก็ เอ็น เอฟ Streaming ให้บริการแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งสุดคุ้มสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอและไปเลือกใช้บริการกันได้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ